โสดสตรอง เก้าไม่เหงา ชีวิตวันนี้แค่มีเงินก็ not everything ถือเป็นอีกหนึ่งตัวแทนจากหมู่บ้านสาวโสด ตอบคำถามนักข่าวได้ปังปัวมากสำหรับเก้าสุภัสรา ล่าสุดเจอนักข่าวถามว่ามีน้ำตาตกไหม แบบว่าฉันไม่มีความรักเหมือนเพื่อนๆคนอื่นสักที เก้าก็ตอบกลับทันทีแบบจึ้งมากแม่ว่า ไม่มีไม่เหงา ทุกวันนี้อยู่กับหมาก็พอแล้ว เรารู้สึกว่าชีวิตตัวเองก็วุ่นวายมากพอแล้ว ไม่เหงาเลยเพราะว่าทำงานเยอะ พอถึงบ้านก็อยากนอนจริงๆ ไม่เคยโสดนานขนาดนี้เลย เพราะว่าตอนปกติวัยเด็กเราก็จะหมกมุ่นเรื่องความรัก แต่พอมาถึงอายุช่วงหนึ่งที่มันใกล้จะสามสิบมันเริ่มโฟกัสเรื่องความมั่นคงของชีวิต เรื่องงานอะไรแบบนี้ มันเลยไม่ได้ค่อยได้คิดเรื่องนั้น ถามว่าทุกวันนี้ความสุขมาจากอะไร มาจากตัวเอง เงินเท่านั้นที่ not everything จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ